สงครามภายในพม่า การแตกแยกของกลุ่มชาติพันธุ์ และการทำร้ายกันเองของคนในประเทศ ประเทศพม่าหรือเมียนมา ดินแดนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรม ที่มีมาอย่างยาวนาน การอยู่ร่วมกันของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพม่า มีทั้งกลุ่มที่ให้ความร่วมมือ และกลุ่มที่สร้างความขัดแย้ง ซึ่งนำไปสู่สงครามภายในและการแตกแยก ที่ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน พม่ามีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มมีภาษาวัฒนธรรม และศาสนาที่แตกต่างกันออกไป กลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือกลุ่มพม่า ซึ่งครองประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ เช่นชาวชิน ชาวกะฉิน ชาวยะไข่ ชาวมอญ ชาวกะเหรี่ยง ชาวพุทธบมา ชาวโยดายา ชาวไทยใหญ่ ชาวขยา ชาวไทยลื้อ ชาวม้ง ชาวเย้า ชาวโรฮิงจา ชาวมูเซอร์ ชาวอาข่า และอื่นๆอีกมากมาย ความแตกต่างทางชาติพันธุ์นี้ ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองและการทหาร กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มักรู้สึกว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาลกลาง ที่ครอบงำโดยกลุ่มพม่า ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งกองกำลังติดอาวุธของแต่ละกลุ่ม เพื่อปกป้องสิทธิและดินแดนของตนเอง ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า เริ่มต้นตั้งแต่หลังจากที่ประเทศได้รับเอกราช จากสหราชอาณาจักรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ได้เริ่มต้นก่อกบฏต่อรัฐบาลพม่ากลาง เพื่อเรียกร้องความเป็นอิสระหรือการปกครองตนเอง การสู้รบระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มกบฏของชาติพันธุ์ต่างๆ เช่นกลุ่มชาวกะเหรี่ยงกะฉินและยะไข่ เกิดขึ้นเรื่อยมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ ความขัดแย้งเหล่านี้ ส่งผลให้เกิดการพลัดถิ่นของประชาชนหลายล้านคน และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก นอกจากนี้การสู้รบระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ยังทำให้เกิดการเสียชีวิตและบาดเจ็บในกลุ่มประชาชนทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรง ความแตกแยกภายในพม่า ยังสะท้อนออกมาในรูปแบบของความรุนแรง ที่เกิดขึ้นในสังคมทั่วไป การกดขี่การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการทำร้ายร่างกาย ที่เกิดจากความแตกต่างทางชาติพันธุ์ศาสนาและการเมือง เหมือนจะกลายเป็นเรื่องปกติในพม่า การที่รัฐบาลพม่ากลาง ไม่สามารถสร้างความเป็นธรรมให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รวมถึงการใช้กำลังทหารในการควบคุมประชาชน ทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชัง และความไม่ไว้วางใจระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มต่างๆ เป็นการสะท้อนความล้มเหลวของการบริหารจัดการประเทศ ที่ไม่สามารถสร้างความเป็นเอกภาพในชาติได้ อนาคตของพม่า ขึ้นอยู่กับความสามารถของประเทศ ในการจัดการกับความขัดแย้งภายใน การสร้างความเป็นธรรมและการให้สิทธิแก่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่ความสงบสุขในระยะยาว การสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อาจเป็นกุญแจสำคัญ ในการนำพม่าสู่อนาคตที่มั่นคงและสงบสุข สงครามภายในพม่า ผลกระทบจากการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และบทบาทของจีน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พม่ากลายเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ทำการหลอกลวงประชาชนทั่วภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะชาวจีน แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและจิตใจอย่างมหาศาล การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กลายเป็นวาระสำคัญของรัฐบาลหลายประเทศ รวมถึงจีนที่ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดการกับปัญหานี้ การปราบปรามดังกล่าว ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสถานการณ์สงครามภายในพม่า ซึ่งมีผลอย่างมากต่อกลุ่มชาติพันธุ์ และความมั่นคงของประเทศ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่า เป็นเครือข่ายอาชญากรรมที่มีการจัดการอย่างซับซ้อน โดยมีฐานปฏิบัติการในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง และควบคุมของรัฐบาลพม่า แก๊งเหล่านี้มักใช้เทคโนโลยีและวิธีการที่ทันสมัย ในการหลอกลวงเหยื่อ ซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่เป็นชาวจีน และประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กลายเป็นภัยคุกคามต่อประชาชนจีน รัฐบาลจีนได้เข้ามามีบทบาทอย่างจริงจัง ในการปราบปรามแก๊งเหล่านี้ โดยร่วมมือกับทางการพม่า และรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งรัฐบาลไทยด้วย การปฏิบัติการเหล่านี้ทำให้เกิดการจับกุม และการทำลายฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่า การปราบปรามนี้ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มชาติพันธุ์ และกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ เนื่องจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มักมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มกบฏหรือกลุ่มติดอาวุธ ที่ใช้การจัดตั้งแก๊งเหล่านี้เป็นแหล่งรายได้ เมื่อจีนและพม่าเริ่มปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างหนัก ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มกบฏบางกลุ่ม จึงทวีความรุนแรงขึ้น การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อแก๊งอาชญากรรม แต่ยังส่งผลกระทบต่อสถานการณ์สงครามภายในพม่าด้วย การที่กองกำลังติดอาวุธสูญเสียรายได้ จากการสนับสนุนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการรักษาอำนาจและฐานที่มั่นของตน การสูญเสียรายได้นี้ อาจทำให้กลุ่มกบฏหันมาใช้ความรุนแรง ในการแสวงหาทรัพยากร และการสนับสนุนอื่น ๆ ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งภายในประเทศยิ่งรุนแรงมากขึ้น การเข้ามามีบทบาทของจีนในพื้นที่พม่าทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างจีนและประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคที่กังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนในพม่า การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่า จึงไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้กับอาชญากรรม แต่ยังเป็นการต่อสู้ที่มีผลกระทบต่อการเมือง และความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่า โดยความร่วมมือระหว่างจีนและรัฐบาลพม่า เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ในการลดภัยคุกคามจากการหลอกลวง และอาชญากรรมข้ามชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งภายในพม่าที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น การจัดการกับสถานการณ์นี้ ต้องการความร่วมมือและการเจรจาระหว่างประเทศต่างๆ ในภูมิภาค เพื่อหาทางออกที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดความรุนแรงภายในพม่า แต่ยังส่งเสริมความมั่นคง และเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างยั่งยืน สงครามภายในพม่าที่เกิดขึ้นล่าสุด ความรุนแรงจากการแบ่งแยกเขตการปกครองตนเองในพม่าตอนเหนือ ขยายวงกว้างสู่เมืองลาเซียว ความขัดแย้งภายในประเทศพม่า ที่เกิดจากการแบ่งแยกเขตการปกครองตนเอง ในพื้นที่ตอนเหนือของประเทศ ได้ทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเขตที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่ ความรุนแรงนี้ได้ขยายวงกว้างเข้าสู่เมืองล่าเสี้ยว ซึ่งเป็นเมืองสำคัญในรัฐฉาน ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในพม่า กลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด พม่าตอนเหนือเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลาย เช่นชาวกะฉินชาวว้าและชาวปะหล่อง ซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธของตนเอง ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้กับรัฐบาลพม่ากลาง มีมาตั้งแต่ช่วงที่ประเทศได้รับเอกราช กลุ่มเหล่านี้มักเรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองตนเอง และการจัดสรรทรัพยากรที่เป็นธรรม ในช่วงหลังจากที่รัฐบาลพม่ากลาง พยายามควบคุมพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้อยู่ ทำให้เกิดความไม่พอใจและความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆ ความขัดแย้งเหล่านี้ได้กลายเป็นสงครามภายในที่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลพม่าประกาศแบ่งแยกเขตการปกครองตนเองใหม่ ในพม่าตอนเหนือ ซึ่งหลายกลุ่มเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์และอำนาจของพวกเขา การขยายวงความรุนแรงสู่เมืองล่าเสี้ยวล่าสุดนี้ เมืองล่าเสี้ยวตั้งอยู่ในรัฐฉาน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าและการเดินทางของพม่าตอนเหนือ การขยายวงความรุนแรงเข้าสู่เมืองล่าเสี้ยว เป็นสัญญาณที่น่ากังวล เนื่องจากเมืองนี้เป็นศูนย์กลางที่สำคัญทางเศรษฐกิจและการคมนาคม การสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลพม่า กับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ในพื้นที่รอบเมือง ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก รวมถึงการพลัดถิ่นของประชาชนหลายพันคน ที่ต้องหนีออกจากพื้นที่เพื่อลี้ภัย ความรุนแรงในเมืองล่าเสี้ยว ยังสะท้อนถึงความล้มเหลวของรัฐบาลพม่ากลาง ในการสร้างสันติภาพและความสมานฉันท์ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศ ความไม่ไว้วางใจระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆกับรัฐบาล ทำให้ความขัดแย้งกลายเป็นสงครามที่ยากจะควบคุม ความรุนแรงในพม่าตอนเหนือ และการขยายวงเข้าสู่เมืองล่าเสี้ยว ได้สร้างผลกระทบอย่างมากต่อประชาชนทั่วไป ประชาชนต้องเผชิญกับความไม่ปลอดภัยในชีวิตประจำวัน การขาดแคลนอาหารยาและสิ่งจำเป็นพื้นฐาน การพลัดถิ่นและการอพยพย้ายถิ่นฐาน เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เกิดปัญหาทางมนุษยธรรมที่รุนแรง การขาดเสถียรภาพทางการเมือง และความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ยังทำให้พม่าสูญเสียโอกาสในการพัฒนาทางเศรษฐกิจในระดับประเทศ รัฐบาลพม่าได้พยายามใช้การเจรจา และข้อตกลงหยุดยิงเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้ยังไม่สามารถทำให้เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืน ความขัดแย้งภายในยังคงเป็นปัญหาที่ท้าทาย และมีแนวโน้มที่จะขยายวงกว้างไปยังพื้นที่อื่น ๆ ในประเทศ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ประเทศพม่าได้เผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมือง และความขัดแย้งภายในประเทศ ซึ่งส่งผลให้ประชาชนพม่าจำนวนมาก ต้องการหลบหนีออกจากประเทศ เพื่อหาที่หลบภัยและชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้น หนึ่งในจุดหมายปลายทางที่หลายคนเลือกคือประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นที่หลบภัยที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับการหลบหนีไปยังชายแดนจีน ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ชายแดนระหว่างพม่าและจีน มีการตรวจตราอย่างเข้มงวดจากฝ่ายจีน โดยตลอดแนวชายแดนมีการกั้นรั้วลวดหนามที่แข็งแกร่ง เพื่อป้องกันการลักลอบหนีเข้าไปยังจีน การที่มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนี้ทำให้ชาวพม่าที่ต้องการหลบหนีไปยังจีน ต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูงในการถูกจับกุมหรือถูกยิง ทำให้เส้นทางนี้กลายเป็นเส้นทางที่อันตรายอย่างยิ่ง ในขณะที่ชายแดนจีนมีความเข้มงวด ไทยกลับมีความยืดหยุ่น และเป็นมิตรต่อผู้ลี้ภัยมากกว่า แม้ว่าจะมีการตรวจตราที่เข้มงวดในบางพื้นที่ ชาวพม่ายังสามารถเข้ามายังประเทศไทยได้ง่ายกว่า การหลบหนีไปยังจีน นอกจากนี้ไทยยังมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลี้ภัย ในแง่ของการให้ที่พักพิงอาหารและการดูแลด้านสุขภาพ หลายคนมองว่าไทยเป็นประเทศที่มีความเมตตา และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลี้ภัยอย่างต่อเนื่อง การที่ชายแดนจีนมีกำแพงลวดหนาม และมาตรการตรวจตราที่เข้มงวดทำให้ประเทศไทยกลายเป็นที่หลบภัยที่ดีที่สุดสำหรับชาวพม่า ที่ต้องการหาชีวิตที่ปลอดภัย ความยืดหยุ่นและความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือของไทยทำให้ประเทศนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทาง ที่ชาวพม่าหลายคนเลือกใช้ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยและมีความหวัง การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพม่าจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย รวมถึงการมีส่วนร่วมของประชาคมระหว่างประเทศ ในการสนับสนุนการเจรจา และกระบวนการสร้างสันติภาพ ความพยายามในการสร้างความสมานฉันท์ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นกุญแจสำคัญในการนำพม่าสู่อนาคตที่มั่นคงและสงบสุข การปฏิรูปภายในประเทศอย่างจริงจัง เพื่อให้ความแตกแยกและความรุนแรงในพม่ากลายเป็นอดีต และเปิดทางให้กับการพัฒนาที่มีความยั่งยืนในอนาคต